สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบตัว Booking นะครับ เราสามารถ Booking อะไรก็ได้นะครับ เช่น จองห้องพัก จองห้องประชุม จองรถ จองอะไร Booking ปฏิทินอะไรต่างๆนะครับ จองได้หมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ระบบกันเลยดีกว่านะครับ พอเข้ามาที่ตัวระบบแล้วนะครับ ก็จะเข้าหน้าตัว Booking นะครับ ทีนี้ที่เราทำอันเนี้ยเรา Booking เป็นแบบเป็นบ้านพักนะครับ เป็นแบบจองบ้านจองอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถจะ Booking อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเปลี่ยนข้อมูลนะครับ คราวนี้เราเลือกอันนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่มีบ้านที่เรา Booking นะครับ สมมติว่าเราเพิ่มครับ new เข้าไปนะครับเราอาจจะใส่รหัสบ้านนะครับ เช่น สมมติว่าเป็นรหัสนะครับS นะครับ S01 นะครับ สมมติว่าเป็นจังหวัดกระบี่แล้วกันนะครับกระบี่บ้านพักวิลล่าฮาเฮนะครับ ส่วนนี้ชื่อบ้านพักนะครับจังหวัดกระบี่นะครับ ราคา 7,500 นะครับ รายละเอียดบ้านก็สัตว์เลี้ยงเข้าได้ กดเซฟเข้าไปนะครับ เห็นครับกระบี่ก็จะขึ้นนะครับ ก็จะมีรหัสบ้านนะครับ S01 เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็มาที่ Booking นะครับ ปฏิทินเข้าไปจองนะครับสมมติว่าจองวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 นะครับ 15 เช็คเอาท์ 16 นะครับ ชื่อลูกค้านะครับ A นะครับA เบอร์โทรนะครับ ใส่เข้าไป ผู้ใหญ่ 10 เด็ก 5 นะครับ กดเซฟเข้าไป เห็นไหมคุณ A ก็จะเข้ามาครับ นี่ครับเช็คอิน 15 เช็คเอาท์ 16 นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ สมมติว่าเราเข้าพัก 16 ออก 17 นะครับต่อไปชื่อ B นะครับ คุณ B 7 นะครับเด็ก 3 เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมากดคลิกเข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านพักแบบเข้านะครับ มันเป็นวันต่อวันอยู่แล้วนะนึกออกไหมครับ สมมติว่าพัก เพราะว่ามันเช็คเอาท์ 16 ถูกไหมครับเช็คเอาท์ 17 ถูกไหมครับ สมมติว่าเราไป 17 ถึง 20 เลยนะครับ ชื่อ C ครับ 0 2 5 นะครับ save เห็นไหมครับก็เป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็สามารถ เอาตัวที่ Booking เนี่ย ปฏิทินเนี่ยสามารถไป iframe ได้นะครับ เราจากที่ตัว iframe ก็หมายความว่าเราอยากจะเอาปฏิทินเนี่ยไปโชว์ที่หน้าเว็บนะครับ เราสามารถเอาไปโชว์ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเขียนโค้ดนะครับ เดี๋ยวเอา edit part แล้วกันนะครับ เขียนขึ้นมา นี่ครับ แล้วเปิด iframe นะครับ ใส่ iframe ลงไป ถูกไหมครับ ก็ใส่ tag iframe ลงไป ตรงนี้ก็กว้างประมาณสัก 800 คูณ 600 แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ URL ลงไปนะครับ นี่ครับ ใส่ URL ลงไปแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับ รหัสบ้านพัก เราจะเปลี่ยนแค่ข้างหลังครับ R02 เห็นไหมครับ R02 ตรงนี้ตัวบ้านพักนะครับ ที่เราใส่รหัสบ้านพักไปนะครับ S01 เห็นไหมครับ S01 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ S01 ลงไปครับ แล้วก็เซฟนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เปิดที่ไฟล์ HTML นะครับ ที่เราสร้างมา โอเคครับ ที่ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใส่ตรงนี้ผิดนะครับ เป็น src นะครับ นี่ครับ พอกด refresh ก็ขึ้นมาแล้วครับ ปฏิทินเห็นไหมครับ เราสามารถเอาปฏิทินไป iframe ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ booking มาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ iframe ไปที่ไหนก็ได้นะครับ